วันนี้พบกับช่องลุงพันธ์ออนทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีเทคนิคการอัปเกรด ไฟหน้านะครับ Xenon หรือหลอดไฟซีนอนนะครับ จาก เดิมโรงงานที่ใช้เป็นของ Osram นะครับ ขนาด 35 วัตต์ 4,300K อัปเกรดเป็นหลอด Xenon เหมือนเดิมนะครับ Xenon หรือ Xenon นะครับ ก็คืออัปเกรดเป็นหลอดขนาด 6,000K แบรนด์ GPNE นะครับที่มีขายใน ท้องตลาดทั่วไป แบรนด์นี้เขารับประกันให้ 3 ปีนะครับ หลอดก็จะคล้ายๆกันนะครับ หลอดเดิมโรงงานก็คือขนาด 35 วัตต์ขั้วเป็น DS1 นะฮะถ้าจำ
ก็ได้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟหน้าของ BMW E60 มาแล้วนะครับ ก็เป็นแบรนด์ของ GPNE นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ LED นะครับ เป็นหลอด Xenon ก็หลอด Xenon เนี่ยแหละครับ เป็นแบบเดิมของโรงงาน แต่ว่าตัวเนี้ยสเปคเขาจะบอกว่าสว่างนะฮะ สว่างเห็นไหมครับ สว่างกว่าของโรงงาน ขั้วก็เป็น 1DS นะครับ ขั้วก็เป็น D1S นะครับ D1S เหมือนกัน ก็ใช้บาลาดเดิมของในโคมได้เลย ก็เดี๋ยวไปติดตั้งกันแล้วลองมาทดสอบความสว่างกันว่าสว่างกว่าหลอดเดิมจริงไหม ซึ่งหลอดเก่าผมเนี่ย เป็นหลอดเดิมโรงงานของ Osram ครับ ของโรงงานก็คือพอติดฟิล์มเซรามิกมา 60 แล้วเนี่ยกลางคืนมองไม่ค่อยสว่างเลย เดี๋ยวลองมาใช้หลอดตัวนี้กันดูว่าจะสว่างขนาดไหน ถ้าสว่างไม่พอเดี๋ยวผมจะลองสั่ง LED จาก Lazada มาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ลองใช้หลอดสเปคเดิมโรงงานนะครับ เป็นไม่ใช่สเปคเดิมโรงงานนะครับ เป็นหลอดแบบเดิมของโรงงาน แต่ตัวนี้เขาเคลมไว้ว่าสว่างกว่าของโรงงานแน่นอน เป็นแบรนด์ของ GPNE นะครับ
เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนกันขั้นแรกนะครับทำการถอด หลอดออกมานะครับ โดยการขยับโคมหน้าออกมาก่อน ขยับโคมหน้าออกมาแล้วก็ ค่อยๆนะครับ เปิดฝา หลัง พอเปิดฝาหลังปุ๊บก็บิดขั้วหลอดออกมาชักปลั๊กแล้วค่อยๆดึงหลอดเดิมออก
นะครับสเปคเดียวกันนะครับขนาด 35 วัตต์เหมือนกันนะครับขั้ว D1S เหมือนกัน อันนี้เดิมโรงงานอันนี้ของ GPNE นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวลองมา ทดสอบวิ่งตอนกลางคืนกันผมลองทดสอบวิ่ง ตอนกลางคืนด้วย หลอดไฟเดิมโรงงาน มองผ่านฟิล์ม เซรามิกความเข้มขนาด 60 นะครับฟิล์มหน้าเดี๋ยวเรามาใช้หลอดแบรนด์ GPNE กันว่า ความสว่างจะสว่างกว่าไหมแบบที่เขาบอกไว้ว่าสว่างกว่าของเดิมโรงงาน นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปติดตั้ง นะฮะต้องให้ล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกตรงนี้ลงในร่องพอดี โอเค ปึ๊บเรียบร้อย1หลอดเดี๋ยวไปใส่ในรถกันครับ
จากนั้น นะครับก็เอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปแทน เอาหลอดใหม่ใส่เข้าไปแทนแล้วก็ทำการปิดฝาขยับโคมเข้าคืนตำแหน่งล็อกนะครับ หลังติดตั้งเสร็จเราต้องมาทำการ ปรับตั้ง เจ้า ระดับสูงต่ำเอียงซ้ายเอียงขวาของไฟก่อนนะครับการปรับสูงต่ำเอียงซ้ายเอียงขวาของไฟหน้าเนี่ยก็จะมีจุดปรับอยู่ที่โคมไปเดี๋ยวไปดูกันว่าปรับตรงไหน
ตำแหน่งปรับก็จะอยู่จุดนี้นะครับใช้หกเหลี่ยมก็คือตัวนี้จะปรับเป็นการแพนซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นสูงต่ำตัวนี้จะเป็นคัตออฟนะฮะเปิดออกมา นะฮะ ปึ๊บ ฝาตัวนี้จะแน่นหน่อยเขามีซีลโอริงกันน้ำไว้ตัวนี้จะเป็นปรับจุดคัตออฟนะฮะคัตออฟ ของหลอดนะครับ ก็ประมาณนี้ เราก็ต้องไปหาจอด หากำแพงนะครับ แล้วก็เปิดไฟ
หลังจากปรับตั้งไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รอให้ถึงเวลาค่ำนะครับ เราไปทดสอบกัน โดยการทดสอบเนี่ยผมได้ทำการ วิ่งในเส้นทางเดิมตอนประมาณ 2 ทุ่มนะครับ คือให้ฟ้ามืดแล้วก็คือวิ่งอยู่เส้น ถนนหลักแล้วก็วิ่งเข้าไปใน เป็นพื้นที่สวนที่อาจจะมืดนิดนึงเพื่อจะให้มีการเปรียบเทียบกันระหว่างไฟหลอดเก่ากับหลอดใหม่นะครับ ก็คือวิ่งเปรียบเทียบกันก็ปรากฏว่า หลอดใหม่ซึ่งเป็นของแบรนด์ GPNE เนี่ย จะสว่างกว่า ของเดิมนะครับ สว่างกว่าของเดิมประมาณ ถ้าเทียบแล้วประมาณ 20% ได้นะครับ ซึ่งรถผมติดฟิล์มเซรามิก บานหน้านะครับ เต็มบาน 60 มา ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่พอใจ เดี๋ยวผมรอ จะลองทดสอบเปลี่ยนเป็นหลอด LED ดู แล้วก็ลองมาวิ่ง ทดสอบเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงครับ ไปดูผลการทดสอบกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ